อ๋อโอเคสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน TGR นะฮะ Thunder Game Review นะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Alone in the Dark นะฮะ เกมนี้ก็น่าจะรู้ดีนะว่ามีในไหนบ้างฮะ ก็น่าจะมีอ่า พี เอส สอง แล้วผมรู้อยู่แค่มี พี เอส สอง กับ Xbox นะฮะ ก็อันนี้ผมเล่นใน Xbox นะฮะ ก็ ภาพก็สูงมานิดนึงนะฮะโห เกมนี้ก็ถือว่าเล่นยากนะ น่ากลัวด้วยนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้นะในเรื่องเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้นะ อ่า อ่า กูจะปรับอะไรวะเนี่ย อ่าไม่ต้องปรับนะ โอเค เริ่มจาก เอ่ออุ้ยอะไรวะ อูเกาะกันนะฮะ โอ้อุ้ย ตัว ตัวอะไรวะจำไม่ได้ ภาพแค่นี้มาน่ากลัวนะฮะ โอเค ผมก็จะ โอ้ ยากฮะ เกมนี้ถือว่ายาก ผมก็ไม่ ไม่เล่นตอนแรกให้ดูนะ แม่งเบื่อนะฮะ โอเค อ่ะ จะโชว์ขับรถเทพให้ดูนะฮะ
Alone in the dark.
เออ ก็เกมนี้ก็ออกมาจากหนังนะฮะ โอ้
Body like they were alive.
อ่ะ ก็จะพูดเลยไม่รู้นะปาต้องโกอีกรอบนะโห
Finally within our reach. Edward.
อ่า อ่า ข้ามได้นะโห ข้ามได้ก็ไม่บอกกูนะโห โอเคฮะ รอนิดนึงแล้วนะ แสงเกมนี้มันจ้าจริงฮะ ก็ ทนดูแล้วกันนะฮะ โอ้ภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเค ขับรถมาแล้วโห ขับรถออกมา อันนี้ อันนี้ด่าน เอ่อ six nine Street นะฮะ sixty nine Street อ่ะ แล้วก็ อ้าวไอ้สัส เนี่ย อ่า แล้วก็ขับรถออกมานะฮะ โอ้ สู่นี่ความว่างๆฮะ โอ้ ออกมาแล้วบลุ้นนะฮะ โอ้ แล้วก็จะเจอคนมายืนงงนะ แม่ง โอ้โห มีปาต้องโกบุกอีกแล้วนะ อ๋อ อ่า เอากดข้ามไม่ได้นะ โอ้ my god โอ้ พระเจ้าของกูนะฮะ อ๋อ มีขี้ไหลฮะ มีขี้ไหลลงมานะ โอ้โห ขี้ไหลลงมาเลือดนะฮะ โอ้โห ทุเรศมากฮะ อ่ะ ไหลลงมาเรื่อยๆฮะ โอ้โห ขี้อะไรวะ ทำลายตึกเรื่อยฮะ โอ้โห แม่งไหลเป็น ไหลเลื้อยงูนะ อ่า มาเรื่อยๆ โอ้ฮะ โอ้โห รถเมล์กระจายฮะ ขี้ทีเดียวนะ โอ้ โอ้ปาต้องโกะนะ โอ้ โอ้ พ่อมึงตายนะ เออ เกือบโดนนะ โห ถ้าถ้าโดนนะกูจะหาให้นะ ทำไม อ่ะ
It's the epicenter.
อะไรวะ โอ้ พื้นดินถล่มครับ แก่ก็จะบ่นอะไรก็ไม่รู้มันนะ ก็ดู ก็ก็ฟังไปเรื่อยนะ มันก็จะพูดถึงปาต้องโกะขึ้นราคาอีกรอบนะ
And now it wants it back.
What's with this fucking stuff?
โอ้ไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอโหขึ้นเยอะซะด้วยฮะคราวนี้สามสิบบาทฮะอ่ามันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะตามลำดับนะบางทีอาจจะขึ้นเป็นร้อยเลยนะโอเคฮะอันนี้ก็กด อาร์ ที ฮะขับรถไปเลยฮะโอ้ อ่ากูล็อกฮะเดี๋ยวกูจะขับแบบล็อกให้ดูนะไม่ไม่กูล็อกอะไอ้ตัดไอ้ตัดโอ้ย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 ไม่ได้แดกกูหรอกฮะแหมอ๋ออันนี้ก็ต้องไปทางขวานะอันนี้กูรู้ฮะโอ้โหแหมโอ้ยสุดโอ้ไปทางขวานะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนกูนึกถึง จี ที เอ แล้วเนี่ย แหม อะไรวะเนี่ยออกกระโดดอะเออนะโอ้ขับมาทางซ้ายอะแน่ขับเทพไปดูแล้วโอ้ อ๋อขวาขวาโอ้ yes man นะฮะโอ้รถโง่ฮะขับจะมาชนกูนะก็อดแดกนะโอ้โดดนะเออนะฮะไม่ slow motion นะ โอ้ เกมนี้มันก็บ้านะเกิดจากขี้ก้อนเดียวนะฮะมันก็ทำให้เมืองถล่มได้นะโอ้โหโอ้นะฮะโอ้ไปทางซ้ายซ้ายซ้ายรถมันก็ขับอย่างโง่นะโอ้ก็มีรถเมล์มาบังกูนะโอ้โดดเลยฮะโอ้โดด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 ที่ว่าสัตว์ speed มันช้าก็ ขอโทษด้วยกันนะฮะมันมันอืดนะอ๋อไอ้รถอ่ะป้ายแท็กซี่หายอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย เฮียเอ้ย แม่งก็ไอ้รถคันหน้าแม่งโง่
ดิ่งนรกไปเลย
สัตว์เอ้ยโอเคอ่ะไปต่อนะโอ้นะนี่เราก็จะ ทำอะไรวะ อ๋อกด Y ฮะนี่ดูมองเนี่ยเน่เดี๋ยวจะขับเทพดูนะไอ้สัตว์ดันกูทำไมรถตำรวจหัวควายเอ้ยโอ้ ไอ้สัตว์ไอ้รถตำรวจแม่งข่วยฮะโอ้โหมันดีฮะอ่าขับต่อนะโอ้อันนี้มุมมองเมื่อกี้ผมไม่เอานะเนี่ยไอ้รถตำรวจแซงหน้าเนี่ยไปชนแม่งนะ burn out อ่ะกูจะ burn out อ่ะทีนี้ไม่ใช่รถตำรวจฮะนี่รถปกติฮะรถคนปกติรถคนคนโง่คนหนึ่งที่มันไม่ใช่ชาวล็อกนะฮะอ๋อไอ้สัตว์ นะมึงทำจากชาวล็อกนี้นะมึงโดนแน่ฮะมึง มึงอะอ่ะ มีอะไรตามหลังกูปะวะไม่มีนะ ไปเลยเออไอ้สัตว์โอ้ยแค่โดดยังไม่ผ่านเลยนะโอ้ล็อกไม่ออกนะอ่ะเราต้องล็อกให้ออกฮะไอ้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 รถตำรวจหัวขวดนะฮะมึงมึงมึงอ่ะมึงโง่ฮะมึงไปชนนะแม่งโง่ฮะโอเคไป ไปทางขวาไปทางขวาอู้นะก็รู้ดีนะคนก็บอกว่าโหมึงเล่นกากไปนะฮะโอ้ผมก็ไม่ได้กากนะแต่แม่งเกมคนตีนไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหเกือบโดนนะฮะแม่งจะกินกูละสิมันมีวันด้วยแหมรถตำรวจควายฮะโหอันนี้มันรอดมาได้ไกลนะเมื่อกี้แม่งรอดไม่รอดนะกูชนไปทีหนึ่งไอ้สัตว์โอ้โหเฉียวเฉียว ดีที่เกมมันมันยังไม่บล็อกไอ้หน้ารถกูนิดนึงนะโหไม่งั้นกูกระจุยนะโอ้โดดนะแหมโอ้โหไอ้สัตว์ตามหลังกูเลยเหรอโอ้ยเชี่ยโอ้แล้วก็ล่วงครับปิวไอ้สัตว์โอ้ยผมช้านิดนึงนะฮะ แม่งเอ้ย สัตว์ แพ้มาหลายรอบมากนะ อ่ะภายในห้านาทีนี้ผมก็ต้องรอดให้ได้นะก็เจอรถตำรวจหัวขวดแล้วนะโห ก็เป็นทรายอะแหม อ่าเราการขับขี่ได้มาตรฐานนะนี่ ในการรับรองจากสัตวแพทย์นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอ่าไป โอ้แล้วก็มีรถเวนคันหนึ่งนะอ่าลงป้ายมึงมึงลงป้ายอ่ะแล้วกูก็ไปนะอ่ารถนี่โง่มันก็ชนก็หมุนนะแม่งโง่ฮะ อ่าโอเคเป็นขวาโอ้ ไอ้รอบก่อนกูก็เด้งฮะเลยเสียเวลานิดนึงนะโอ้นี่ คันไทยตรงแบบนี้โอ้ลอยนะฮะ ไม่อยู่ไกลๆนะโหนี่ผมขับเร็วนะเนี่ยมาอย่างเร็วเลยสัตว์โอ้สัตว์เลย
ใช้รถไฟฟ้าไป
มาหาพ่อมแล้วฮะอ่าไปเลย อ่า รถมันก็มาเรื่อยๆฮะอ๋ออ๋อไอ้รถเวนชนแม่งครับอันนี้เราไม่ตามไอ้รถคันหน้าไปทีนี้แล้วเร็วกว่าแม่งโง่ไอ้คันนั้นน่ะ แม่งขึ้นบนไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ลงทางเดิมฮะ โหแม่งหลอกกูนะ กูสาดนะเล่นแบบเร็วๆแล้วอันนี้ผมด่าด่าเกินไปนะโห สวรรค์ลงโทษกูแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่รอบ โอ้ยไอ้รถตำรวจหัวควยเนี่ยมึงไม่ชนไปเลยไอ้สัตว์ชนกูหักพ้องนะฮะไอ้สัตว์เฮ้ยกูไม่เล่น จี ที เอ กับมึงแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ลอยนะโอ้แล้วกูก็ตายห่านะ แม่งเอ้ยตำรวจหัวขวดนะชนเบิร์นเอาไอ้สัตว์เอ้ยดีดีนะที่กูไม่มีบูทนะกูชนอะไรไอ้สัตว์นี่อ่าโง่ฮะไปติดนะไอ้รอบรอบเมื่อกี้มัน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 พอจะฉลาดพอเป็นผู้เป็นคนเป็นชาวล็อกมานิดนึงนะมันแม่งมาชนกูนะฮะแม่งมันไส้กูเอากูเบรกหาพ่อมานะ อ่ะอ่ะมึงชนนะอ่ะชิบหายแม่งก็ตามหลังมาโอ้ อ้าวไอ้รถเทียนี่ก็ไม่ลงนะอ่ะแล้วกูก็ลงมาเองนะโอ้ พื้นแม่งก็ยุบลงไปทีเดียวนะโห กูจะไปรอดไหมเนี่ยอันนี้ผ่านเจ็ดทีนะโห ก็เหลือเวลาประมาณสักสามนาทีก็จะพยายามผ่านตรงนี้ให้ได้นะจะพยายามฮะ โอเคครับแต่ผมผมไม่แพ้ตรงนั้นสองรอบนะถ้าผมไม่แพ้นะโหไปได้ไกลกว่าเดิมนะผมก็จะรู้ทริคกว่าเยอะนะอ่ะไปเรื่อยๆโอเค นะเจอรถรถปัญญาอ่อนแล้วก็ไปแล้วโอ้ซ้าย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 นี่ โอ้โง่ฮะนี่รถคันนี้โง่ฮะตำรวจโง่ฮะอ้าวจะตามหลังกูอีกเหรอก็เบิร์นเอาแม่งเลยนะโอ้ไปเลย let's go นะอ่ะโดดฮะสตันนะโอ้อันนี้อยู่ไกลไหมฮะโอ้ไกลฮะแต่แต่มันก็ระยะมันก็โอ้โหมันมันไม่มันไม่ไกลเท่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วมันไกลฮะ กลัวนะฮะกูกลัวนะกูบอกไว้ก่อนกูกลัวไอ้สัตว์อ้าวชิบหายแล้วโอ้อูแม่งไล่หลังกูมาแล้วโอ้โหไอ้สัตว์นี่รถตำรวจนี่แม่งหน้าหน้ากระทืบไอ้สัตว์ไอ้มันตามมาแล้วโอ้โหชิบหายชิบหายชิบหายสัตว์อ่าทีนี้ก็ไม่หลงกลนะก็ไม่ไปทางซ้ายนะโอ้โหไม่เอาไอ้รถนี่มันกระเด้งมาจากไหนเนี่ยโอ้โหช่างแม่งฮะไปทางซ้ายอ่ะโอ้เนี่ยคนฉลาดชาติเจริญนะโอ้ โอ้เอารถติดไฟมันเป็นโกไรเดอร์ฮะโอเคไปเรื่อยฮะโอ้โอ้แม่งก็ไอสัตว์รถเยอะจังวะโอ้นะฮะอ่าไปทางขวาโอ้ไม่รถจะเราจะเจอรถเงานะไอสัตว์เอ้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไปทางไหนเนี่ยอ๋อไม่รู้อะอ่ะแล้วแม่งก็ตามหลังกูมาอ๋อไปทางซ้ายนะโอ้โง่ไงโอ้ เอาละพื้นแม่งพื้นแม่งยุบไปเรื่อยนะโอ้โห อ่าหลบหลบรถให้พยายามหลบให้ได้นะหลบไม่ได้คือมันจบทันทีฮะโอ้ขี่ไล่หลังมานะโอ้ โอเคไส้เดือนไล่หลังมาไม่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรโอ้นี่นี่ไอ้สัตว์เอ้ามึงถอยรถหาพ่อมึงไอ้สัตว์ตามกูอีกเอาเข้าไปนะโอ้โหแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยนี่มึงอะกวนตีนไอ้สัตว์เอ้ยนานฮะนานอะกูกูเลยโดนลงโทษเลยสัตว์เอ้ยไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย นะโอ้โอ้แม่ง ไส้เดือนกระแทกตามหลังนะไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหแม่งกระเด็นนะโอ้โหเชี่ยเอ้ย แม่งระยำไอ้รถคันเมื่อกี้แม่งโอ้แม่งฮะแม่งตามหลังกูมาเลยฮะไอ้สัตว์มันจะจี้หลังกูไปอย่างเออไอ้สัตว์พอ แกอ่ะไอ้สัตว์เอ้าอ่าแล้วก็ตายห่านะโอ้
ผมขอพนันนะครับว่าทั้งคลิปมันก็ขับเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แหละครับ
โอเคอะผมจะเล่นจนกว่าจะถึงเอ่ออ่าสิบสองนาทีนะฮะประมาณสิบสองนาทีครึ่งก็ได้นะฮะ
เนี่ยครับมันไม่ผ่านมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
โอเคอะมันมันต้องผ่านให้ได้อะอ่าเนี่ยรอบรอบนี้ต้องผ่านนะรอบนี้ผ่านเนี่ยรับรองว่าคลิปต่อไปก็ยังแม่งยังไม่จบนะผมบอกให้เกมนี้มันเล่นเล่นยากมากนะโดยเฉพาะไอ้ด่านรถเนี่ยผมจะโชว์ขั้นเทพให้ดูนะเนี่ยแต่ว่ากูเทพไม่ออกฮะนี่โดดแม่งเลยฮะโอ้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะนี่อันนี้เราจะไม่เบรกนะโอ้เราจะไม่ handbrake อะไรทั้งนั้นนะแม่งก็รถแม่งก็โอ้โง่ฮะตำรวจแม่งโง่ฮะโอ้ ที่โดนปั๊ปปี้สองสองคันรวดเลยนะโอ้แม่งโง่ฮะโอ้มาแล้วอ่า stunt นะนี่ชาวร็อกต้องโดดสูงๆนะฮะไอสัตว์นี่ตามหลังยิ่งกว่าเดิมอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหทีนี้ก็เราก็ต้องเร่ง speed นะเมื่อกี้ผมไปเบรกนิดนึงนะก็ โอ้ แม่งแม่งไม่มี boost นะอ่านี่กูไม่โง่ฮะอ่ามึงโง่ไอสัตว์นะไอตัวไอตัวผ่านหลังกูไปละโง่ฮะนี่นี่ไอคนข้างบนโง่ฮะมันโง่กูอีกโอเคไปทางซ้ายฮะนี่พื้นก็จะยกขึ้นนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรฮะโอ้แม่งก็สไลด์ไปเรื่อยนะสไลด์สไลด์สไลด์ก็จะเจอ Ghost Rider ผ่านมานะก็ไม่ต้องสนใจมันนะโอเคทางซ้ายนะโอ้ไอสัตว์นี่มึงโอ้รถมันก็เยอะจริงๆนะโอ้โห โอ้โหนี่นี่รถคันเทพอ่ะไปทางซ้ายนะโอ้โหนี่ผมไม่ลืมนะอ่าอดแดกกูแล้วมึงรอบนั้นกูหลงกลนิดนึงนะโอ้โห นี่รอบนี้ไม่พลาดเว้ย ไอ้โง่โง่โง่สัตว์โง่โง่แม่งฮะอ่าไอ้นี่นี่ก็โง่ฮะไอ้นี่มันก็ชอบถอยหลังมาโดนกูนะโอ้โหกูเลยตายฮะช้าเพราะมันนะ อ่าชิงช้าชิงช้าสวรรค์นะกระแทกแม่งเลยฮะรำคาญนะโอเคฮะไปเรื่อยๆ อ่าอุ้ยนะโอ้ไม่โดนนะโง่อ่ะ จะฆ่ากูสิไม่มีวันเว้ยโอ้แม่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมระยะมันใกล้กว่าเมื่อกี้จังวะเอาฮะโอ้ก็ต้องขับขั้นเทพนะไอสัตว์นี่ไอรถหัวครวยนี่นะโอ้ไอสัตว์มึงไอ้บังกูไอ้ไอรถตำรวจนะโอ้ no ไอรถตำรวจฆ่ากูรอบสองฮะไอสัตว์
มันมันกี่รอบแล้วรถตำรวจ
แม่งประมาณถ้านับถ้าจะดูตั้งแต่แรกก็พยายามนับเลยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่นะไอรถตำรวจหัวครัวเนี่ยผมไม่ไหวไอสัตว์เอ้ยไปตายกับกูเนี่ยไอสัตว์ไม่ไหวฮะ
อ่าแม่งก็รอดอยู่ตัวเนี้ย
ไอสัตว์อ้าวแล้วกูล่ะโอ้โอ้แม่งมาแล้วโอ้แม่งโอ้ยโอ้
ต้องโทษบล็อกเกมแม่งเกรียนนะ
สัตว์เอ้ย